ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับผม
สวัสดีครับ
แหมวันนี้นะครับพี่โจมีของมานำเสนอครับ
เชือกเหรอครับ
ใช่ครับผม
เอาเชือกมาทำอะไรครับเนี่ยพี่
พี่โจมีเชือกแต่จะไม่เอามาผูกจะใช้เชือกมา พิมพ์
ฮะ
มันทำได้
จริงเหรอครับพี่โจ
จริงเอาเป็นว่าเดี๋ยว
น่าสนใจ
เอามาเฉลยให้น้องๆดูทีหลังว่า จะใช้วิธียังไงอะไรยังไงแต่ว่าพลวันนี้สอนว่าอะไร
ยังไม่บอกหรอครับ
ไม่เฮ้ยโอ้โหตรงวันนี้มีความลับกันเต็มไปหมดเลย
เปล่าหรอกคนยังไม่ได้คิด
เฮ้ย ลองเตรียมไว้แล้วดิ
ล้อเล่นคิดไว้แล้วอย่างนั้นไปดูกันเลยครับ
สอนศิลป์วาดว้าวว้าว
วันนี้พี่พลจะมาสอนวาดวาฬชนิดหนึ่งครับเป็นวาฬที่มีเขาครับวาฬพันธุ์นี้ชื่อว่าวาฬนาวาวครับเริ่มวาดที่ตัวก่อนครับลากเส้นโค้งแบบนี้ ถึงตรงนี้เนี่ยพี่พลจะเติมครีบด้วย แล้วก็วาดลากเส้นไป ต่อมาเป็นเส้นท้องครับแล้วก็วาดเป็นปากยิ้มโอ้โหแล้วก็วาดตาครับ ขอเติมขนตาด้วยน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ต่อไปเป็นหางครับหางโค้งแบบนี้ นี่เลยหางวาฬแล้วก็เติมลวดลายด้วยครับ นี่ครับจุดเด่นของวาฬนาวาวก็คือเขาครับนี่เป็นเขาแหลมๆแบบนี้ แล้วก็เติมครีบอีกข้างหนึ่งขอวาดรอบๆด้วยครับเป็นฟองอากาศแบบนี้ขนาดที่เล็กบ้างใหญ่บ้างสลับกันไปครับ เสร็จแล้วน่ารักมากเลยครับแต่อย่าลืมลงสีให้สวยงามด้วยนะหรือใครอยากจะไปดาวน์โหลดภาพนี้เนี่ยก็ไปดาวน์โหลดได้ที่แฟนเพจ Facebook ของรายการสอนศิลป์เลยครับตอนนี้พี่พลก็อยากรู้แล้วครับว่าพี่โจเนี่ยจะทำแม่พิมพ์จากเชือกได้ยังไง อย่างนั้นต้องไปดูกันเลย
ไอเดียสอนศิลป์
เอาละครับเชือก ไม่ผูกแต่เอามาพิมพ์ทำยังไงมาดูกันพี่โจตัดเชือกเป็นท่อนๆสั้นๆเล็กๆแบบนี้แล้วนะครับผมแล้วก็มีฝาขวดพลาสติกให้มันเป็นโครงได้นะครับผมแล้วก็มีกาวมาพร้อมแบบนี้เชือกตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็ทากาวก่อนเป็นวงกลมเราจะพิมพ์เชือกค่อยๆจัดมันลงไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เชือกแบบนี้นะครับมันก็จะออกมาเป็นคล้ายๆกับกลีบของดอกไม้ ก็ได้ดอกไม้หนึ่งดอก จากเชือกที่เดี๋ยวเราจะเอาไปทำการพิมพ์นอกจากเชือกแล้วพี่โจก็มีวัสดุอื่นอีกคือโฟมยางนั่นเองนะครับก็เอามาวาดรูป แล้วก็เอากรรไกรตัด เราจะเอาโฟมยางไปแปะตัวก็มีฝาน้ำพลาสติกแบบนี้แล้วกาวแปะ จริงๆน้องๆสามารถออกแบบเป็นลวดลายอะไรยังไงก็ได้เลยนะครับทำออกมาได้หลายๆแบบเลยนะครับพี่โตจะให้ดูตัวอย่างอย่างเช่นดอกไม้แบบนี้นะฮะพี่โตก็มีอันที่ใช้งานทำแล้วก็ปั๊มมาประมาณนึงแล้วอย่างนี้ดอกคล้ายๆกัน หรือจะเป็นโฟมยางที่ตัดออกมาเป็นรูปดอกไม้งงๆอยู่ว่าเอ๊ะมันแหลมๆแหลมๆแบบนี้เพราะถ้าเติม หางเข้าไปอย่างนี้จะพอเข้าใจมากขึ้น หรือทำก้อนเมฆก็ได้ หรือจะทำหัวใจก็ได้ หรือเอาเชือกมา ทำเป็น แบบนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราระบายสีลงไปให้เป็น สีที่ไม่ซ้ำกันอาจจะเป็นคล้ายๆกับสายรุ้งก็ได้นะครับแล้วเราก็หา วัสดุอาจจะ เริ่มลองจากกระดาษธรรมดาก่อนก็ได้นะครับเป็นการฝึกจัดวางองค์ประกอบของภาพแต่ว่าของพี่โจก็ถ้าพอเราฝึกกันมาประมาณนึงแล้วลองทำลงบนนี่เลยนี่ถุงผ้าอะไรแบบนี้นะครับเอาสีมาเริ่มเลยตอนนี้ชมพูอ่อนเนาะอาจจะแดง1ส่วนขาว2ส่วนแล้วกัน อ่ะเรียบร้อยนะครับผมก็เอามุมๆก่อนแล้วกันนะ พอเรากดไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเกิดเราทาสีบ่อยๆมันบางทีมันอาจจะไม่ได้เห็นเป็นลายแบบนี้แล้วก็ได้เดี๋ยวพี่โตให้ดูลองดูสีส้มนะสีส้มนะครับ แดง1ส่วนเหลือง1ส่วน สีอื่นๆมาตกแต่งเพิ่มเติมตอนนี้เป็นดอกไม้แล้วอะหัวใจเราจะทำเป็นเหมือนกับ ประกบข้างๆให้มันเป็นคล้ายๆกับเป็นใบไม้สีเขียวนะครับน้ำเงิน1ส่วนเหลือง1ส่วน ต่อไปสุดท้ายนะครับ นี่ ใช้สีม่วงน้ำเงิน1ส่วนแดง1ส่วนนะครับ พอเป็นโฟมยางก็จะไม่ได้มีลวดลายแบบเดียวกันกับเชือกนะฮะ เสร็จเรียบร้อยเติมหางให้หน่อยละกัน จะเอาสีเหลือง ใช้แม่พิมพ์อันเดิมเนี่ยแหละที่เป็นรูปหัวใจเห็นไหมจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดิมตลอดนะครับ หัวใจสีอันทำเป็นลักษณะคล้ายๆกับดอกไม้ที่ใหญ่ขึ้น เราอาจจะตกแต่งเพิ่มเติมใส่ลวดลายของเกสรดอกไม้ แล้วเราก็อาจจะเพิ่มเติมลวดลายเข้าไปนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเสร็จเรียบร้อยก็อยู่ที่การออกแบบลวดลายว่าอยากจะได้ลวดลายแบบไหนยังไงนะครับผมก็อันนี้เป็นลายแบบที่เล่าให้เป็นเรื่องราวต่างๆใช่ไหมพี่ตัวก็มีตัวอย่างลวดลายแบบที่สมมุติว่าอยากจะทำเป็น pattern นะครับก็คือให้เป็นลายเดียวกันเลยอย่างนี้ดอกไม้ใส่เข้าไปสีส้มปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็หัวใจอยู่ตรงกลางอาจจะวาดใบไม้ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งแล้วก็อาจจะแตกต่างไปที่หน้าตาของหัวใจข้างในก็ได้อยู่ที่ว่าอยากจะให้มันออกมาเป็นลักษณะประมาณไหน นะครับแล้วก็สามารถเอาไปทำเป็นของใช้แบบนี้นะครับหรือทำลวดลายกับของอื่นๆทำเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินซื้อของแพงๆได้ครับรองานพิมพ์ของน้องๆนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนส่งมาได้เลยนะครับสอนศิลป์ inbox รอน้องๆอยู่ครับ สอนศิลป์ inbox
แทนแทนแทนแท
แอบ
น
ดูก่อนนะครับชิ้นงานวันนี้ที่ส่งมาในช่วงสอนศิลป์ inbox
ของน้องเบสครับ น้องเบสขอส่งผลงานค่ะ นี่
สั้นๆง่ายๆอย่างนี้
ใช่แล้วครับ
ให้ดูเอาเองว่าเป็นชิ้นงานอะไรนี่สีลุ้งมากเลยอ่ะงานละเอียดมากจรวดยานอวกาศปกติเราไม่ค่อยเห็นนะ
<laughs> ใช่
เราเห็นจรวดหรือยานอวกาศในส่วนใหญ่เป็นสีพื้นๆ
สีเดียว
เขาไม่ค่อยชอบแบบทำให้มันสดใสเลยแบบนี้
ใช่ครับ
ซึ่งวันหนึ่งจริงๆถ้ามันสดใสได้แบบนี้นะเด็กๆทุกคนชอบแน่นอนขอบคุณมากเลยนะครับน้องเบส
เก่งมากเลยครับ น้องเบส
สุดยอด ส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/สอนศิลป์คลับ
อีเมลก็ได้ครับสอนศิลป์ @thaipbs.or.th ครับ ครั้งนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับ มาพบกับพี่พลกับพี่โจใหม่ในครั้งหน้าในรายการสอนศิลป์วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน